สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อมหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม ฐานแซมในยุคต้นนะครับ ยุคต้นๆที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านสร้างเลยนะครับ ปี สองพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะ องค์นี้เพื่อนสมาชิกก็ ถามไถ่กันมาแล้วขอเปิดราคามาเช่นกันนะครับ พระมหาบอกไปคลิปก่อนหน้านี้ วันนี้วันวิสาขะนะครับ จะนำเอาพระสมเด็จ องค์ที่เพื่อนสมาชิก ตาถึงนะครับ <laughs> ขอเปิดราคามา แต่ด้วยความเคารพนะครับ พระมหาก็ประทานอภัยณโอกาสนี้ องค์ที่ท่านเห็นขอเปิดราคามาเนี่ยมีแค่องค์เดียวนะครับ แปลกนะครับ <laughs> ทุกคลิปนะครับที่พระมหานำมาลงเนี่ย บางองค์ก็มีสอง นะ มีสองมีสาม อย่างมากไม่เกินสามที่แม่พิมพ์เดียวกันลักษณะเหมือนกันนี่ ไม่เกินไม่เกินสาม สมาชิกไม่ขอเปิดราคานะครับ ดูชมอย่างเดียวแต่ไปแปลกเอาองค์ที่มีองค์เดียวเนี่ย กับขอเปิดราคามาเหมือนกับว่า <laughs> มีอะไรไปโดนจิตโดนใจให้ท่านชอบเสียอย่างนั้นแหละครับ นะ เล่าสู่กันฟังนะครับ ในวันสำคัญ วันสำคัญของโลกเลยทีเดียววันวิสาขบูชานี่นะครับ เราก็ทราบใช่ไหมครับ ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมปรินิพพาน อยู่ในวันเดียวกันนะครับ องค์นี้พิมพ์ฐานแซม ไม่ขาดไม่เกิน มั่งมีแซม ผุดเกิดมา ไหลมาเทมาอยู่เรื่อยๆ ท่านว่าอย่างนั้นนะ โบราณท่านว่าอย่างนั้น ห้าพิมพ์หลักที่เรารู้นะ เพื่อนสมาชิก พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธานนะ พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ปกโพ แล้วก็พิมพ์เจดีย์ นะ ห้าพิมพ์หลัก ไอ้ เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ พิมพ์เส้นด้าย พิมพ์อกครุฑนะ ก็ แปด นะ โดยประมาณนะ เพราะพิมพ์เส้นด้าย พิมพ์อกครุฑ แล้วก็ มี พิมพ์เสียนโต พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เสียนโตนะ หรือพิมพ์เสียนบาทนะนะ อกครุฑพิมพ์เส้นด้าย แล้วก็พิมพ์เสียนโตหรือเสียนบาทนี่แหละเข้ามา เป็นแปดเราก็ทราบตามนี้ แต่ โดยความเป็นจริงเจ้าพระคุณสมเด็จท่านสร้างไว้มากมายหลากหลาย หลากหลายมากหลากหลายพิมพ์นะเพื่อนสมาชิกสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เป็นร้อยๆเลยแหละร้อยๆบล็อกพิมพ์ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าเป็นสามร้อยบล็อกพิมพ์เลยนะเพื่อนสมาชิกเป็นเรื่องจริงนะครับ ชาวบ้านสมัยก่อนเวลาท่านจะสร้างเขาสร้างพระประจำตระกูลเนี่ย สร้างบล็อกพิมพ์มาเองก็มีนะเพื่อนๆแกะบล็อกพิมพ์มานำมวลสารมา มาให้สมเด็จเราเปิดเนตร แล้วก็แผ่เมตตาในมวลสารกด แกะกันเท่านั้นเลยนะ ก็มีตำนานกล่าวไว้นะ เราอย่าไปพึ่ง เชื่อว่า ผิดพิมพ์ นะ ผิดพิมพ์เนี่ย เป็นคำพูดของคนสมัยเก่าสมัยนี้เขาไม่พูดแล้วนะ เนี่ย สมัยนี้พศนี้เขาไม่พูดเรื่องผิดพิมพ์แล้วนะ เพราะว่าพิมพ์นี่มันมีหลากหลายมันไม่มีผิดนะ เพียงแค่ว่า คนยังศึกษาไม่ครบพิมพ์ ยังศึกษาไม่เข้าใจพิมพ์ยังแยกแยะพิมพ์ไม่ออก พอไปเจอพิมพ์ที่ตัวเองไม่เคยเจอเคยมีเคยเห็นผิดพิมพ์ <laughs> นะเอาตามนี้ก่อนนะครับ อย่างฐานแซมเนี่ย องค์นี้นี่สมบูรณ์แล้วก็สวยด้วยนะยุคยุคต้นเป็นแบบนี้ นะที่เราเห็น เซียนพระตระกูลท่าพระทั้งหลายเนี่ย ปล่อยพระองค์หนึ่งให้กับรัฐมนตรีตอนนี้รัฐมนตรีท่านก็ยังตำแหน่งนี้อยู่นะ สองรัฐบาลท่านก็ยังดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนี้อยู่นะ เป็นหัวหน้าพรรค ด้วย <laughs> เอ่ยชื่อมาคงอ๋อแล้วนะคนคอพระด้วยกันนี่คงอ๋อแล้วแหละว่าใคร องค์นั้นรู้สึกว่าหักนะหักหักตรงกลางด้วยนะครับหักหักตรงกลางอย่างนี้นะครับ ในราคา แปดล้านบาทนะ องค์นั้นนะ พ่อใหญ่มหาเห็นแล้วก็โอเคใช่นะเพื่อนๆแต่ว่าสมาชิกหลายท่านในในในสมาคมใน กลุ่มโซเชียลทั้งหลายบอกว่าโดนเขาให้แล้วนะ เพราะเนื้อนี่ใหม่มากนะเนื้อนี่แบบขาวใสใหม่กิ๊กเลยนะ แต่พ่อใหญ่มหาเคยดู องค์เนี่ยที่ เซียนท่านองค์นั้นนำมาลงนะองค์ที่บอกว่า แปดล้านนะนะ ฐานแซม เพราะว่า เป็นเป็นเนื้อพระ ที่เราดูในรูปอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกระวังนะ คนที่สั่งซื้อหรือว่า ชอบซื้อพระออนไลน์เนี่ย โดนไม่ตรงปกนะ เวลาเราดูสีพระที่เขาถ่ายรูปลงโซเชียลเนี่ยสีมันตกแต่งได้นะ คมชัดลึกนี่มันตกแต่งได้ เวลาเราจะซื้อพระหรือว่าเราจะตกลงจ่ายเงินให้ใครต้องไปเห็นพระจริงนะ อย่างองค์ที่รัฐมนตรีท่านนี้ท่านซื้อแปดล้านฐานแซมเหมือนกับว่ามีร่องรอยการหักตรงนี้ตรงกลางแบบเนี้ย พ่อใหญ่มหาเห็นแล้วองค์นั้นน่ะจริงนะเพื่อนสมาชิกเพราะว่า เห็นเห็นกับตาเลยนะ ที่สมาคมใหญ่นะ มีโอกาสได้ไป เยี่ยมชม นะไม่ได้ไปประกวดพระไม่ได้ไปซื้อแล้ว <laughs> ไป ไปไปเยี่ยมชมนะไปเยี่ยมชมบารมี ของคนที่เขามีพระสมเด็จแท้กันว่าอย่างนั้น <laughs> ก็ไปด้อมๆมองๆศึกษานะ เรา ไปเห็นก็เป็นบุญตาของเรานะได้สัมผัสก็เป็นบุญใจ แท้นะเพื่อนๆสมาชิกองค์นั้นเพียงแค่ว่า หักตอนนั้นเองหัก หักอย่างนี้นะครับ หัก เขาบอกว่าถ้าไม่หักองค์นั้นเนี่ยโอ้โห จากแปดล้านนี่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้า สามสิบล้านเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่รัฐมนตรีท่านนี้ถึงหัก ท่านก็ซื้อว่าอย่างนั้นเพราะว่า เขาเขาเชื่อใน ในเจ้าของพระ นั่นแหละที่พระมหาบอกว่าการที่ เราเรียกใครสักคนว่าเซียนนี่กว่าเขาจะสร้างบารมีมาถึงระดับนี้ได้เนี่ยเขามีแบรนด์เรียกว่าแบรนด์ติดตัวเขาแล้วนะเพื่อนๆ แค่เราไปยืนถ่ายรูปคู่กับเขาเนี่ย ก็ไม่ได้นะ นะไม่ได้ยิ่งถ้าให้เขาจับพระเราถือแล้วก็ถ่ายรูปกับเขานี่หรือเราจับพระเราถือพระเรายืนถ่ายรูปกับเขานี่โอ้โห พระองค์นั้นนะ ราคานี่พุ่งเลยนะ แค่แบรนด์ เขาติดหูติดตาติดตลาดเนี่ยไม่ใช่น้อยๆแล้ว ดังนั้น ถ้าหากว่า เซียนพระท่านใดมีธรรมาภิบาลนะนะแท้ก็บอกว่าแท้ไม่แท้ก็บอกว่าไม่แท้จะดีมากเลยนะ <laughs> แต่ปัจจุบันนี้ส่วนมากจับพระไม่แท้มาแล้วก็บอกว่าแท้นี่แหละ จึงมีการฟ้องร้องกันนะเพื่อนๆแล้วตอนนี้โลกโซเชียลไปไวด้วยนะไม่ใช่ว่า เขาจะเชื่อเซียนตลอดนะหยิบพระองค์ไหนมาถ้าไม่แท้เนี่ย เขาคืนเลยนะเขาคืนพระแล้วก็ก็ถล่มยับเลยนะในกลุ่มในโซเชียลเนี่ย ก็มีในปัจจุบันเนี่ยนะ พระยมหาก็พูดไว้แล้วในช่องนี้แหละก็ไป search ดูได้นะครับ ฐานแซมเนี่ย เหมาะกับ ทุกคนเลยครับนะ มั่งมีสีสุขไม่ขาดไม่เกินมั่งมีพอกพูนแซมผุดไหลเทมาอยู่เรื่อยๆนะ แต่วัตถุประสงค์ของเจ้าพระคุณท่านสร้างก็เพื่อที่จะจำโรงจรรโลง ให้พระศาสนาอยู่ได้ถึง ห้าพัน ปีนะ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆนี่ดู ลักษณะ มีผงแป้งโรยพิมพ์ด้วยนะพระในยุคต้นๆนี่เราจะเห็นผงแป้งโรยพิมพ์นะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำมันตังอิ้วยางจิกยางลังยางนายางโมกป่ายังไม่ค่อยมายังไม่ค่อยมีเวลาเทมวลสารลงบล็อกพิมพ์เนี่ย กดมวลสารลงเนี่ยจะติดติดบล็อกพิมพ์ท่านว่าอย่างนั้น ต้องมี แป้งหรือว่ามี ผงอย่างอื่นมาโรยพิมพ์นะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับดูด้านข้าง ดูด้านหน้าก็ประมาณนี้นะดูด้านข้างดูด้านหลัง จะให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆดูนะ อ่าเป็นยังไง เนี่ยองค์นี้นะครับ สมเด็จวัดระฆังนี่ ถ้าเราดูเนื้อนี่คลาสสิกมากนะเพื่อนๆคลาสสิกอย่างองค์นี้เพื่อนสมาชิก ถ้า อยู่ในมือเซียนนะครับองค์นี้ ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านนะเพื่อนสมาชิกสมบูรณ์ สีชมพูนิดๆนะแล้วมีมีหลายท่านนะ หาพระสมเด็จหรือว่าอยากครอบครองพระสมเด็จที่อมชมพูนิดๆนะเพื่อนๆนะ แปลกเหมือนกันก็ก็ไม่ทราบว่าเหตุผลกลใด เพื่อนสมาชิกจึงอยากจะ ครอบครองพระสมเด็จองค์ที่มีสีชมพูนิดๆละเลื่อละเลื่อออกมานะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ สีชมพู นะ ถ้าเศรษฐีคหบดีผู้มั่งมีทั้งหลายเจอคลิปนี้เข้านะ ท่านมีธุรกิจเป็นหมื่นล้านอย่างเงี้ยเงินแค่ห้าสิบล้านนี่มัน ธรรมดาสำหรับเขานะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเม็ดหยกด้วยนะเนี่ยดูเม็ดเม็ดหยกด้วยนะเม็ดแดงเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วสีของท่านจะออกอมชมพูละเลื่อละเลื่อนะ เนี่ย เนี่ย ถ้าท่านมีธุรกิจเป็นหมื่นล้านอย่างเงี้ยท่าน เช่าพระมาห้าสิบล้านบาท องค์เดียว โอ้โหยิ่งเป็นฐานแซมเนี่ย เขาถือนะ เป็นมงคลนะ ซ่อมแซมทนุบำรุงไม่ขาดไม่เกินมาไหลมาอย่างเงี้ยโอ้โห ถ้าองค์นี้ห้าสิบล้านเนี่ย พ่อใหญ่มหาว่าได้นะถ้าองค์นี้อยู่ในมือ มือ เซียนจริงๆเนี่ยห้าสิบล้านนี่ต่ำสุดนะ อย่างมากเขาเอาร้อยล้านเลยนะ ไปต่อได้ถึงสามร้อยล้านเลยแหละถ้า ถ้าคนนั้นเป็นเซียนระดับประเทศเนี่ยแล้วเขามี member เขามี connection เขามี ผู้คนรู้จักเนี่ยพ่อใหญ่มหา ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านถ้าไปต่อนะสูงสุดเลยห้าร้อยล้านนี่ได้เลยนะ เนี่ย แต่สำหรับพ่อใหญ่มหานี่วางไว้ห้าสิบล้านนะ องค์เนี้ย เพื่อนๆดูสิครับ ดูเกศ เหมือนกลวยกลวยขันห้าขันแปดสวยมากเกศท่านเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับโคนเกศจะอวบเห็นไหมครับอวบ ปลายแหลมเนี่ย เหมือนกลวยอ่ะเพื่อนๆดูกลวยนะกลวยขันห้าขันแปดที่เขาทำกันนะนะเอาใบตองกล้วยมาทำเป็นกลวยรูปทรงกลวยนั่นแหละ เนี่ยอย่างนี้นะครับแล้วดูเนื้อเขาสิครับ ดูการแตก เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆว่าสีชมพูละเลื่อละเลื่อเป็นยังไงนี่ดูไกลๆก็ชัดเจนแล้วนะครับ เนี่ยดูไกลๆก็เห็นชมพูละเลื่อละเลื่อแล้วนะครับ เนี่ยดูเส้นแซมขึ้นมานะ ไม่ชัดนะครับเลือนลางนี่แหละคือคลาสสิก เป็นลักษณะนั่งขัดสมาธิเพชรนะเนี่ยนั่งขัดสมาธิเพชรหน้าอกโพละเป็นรูปเหมือนรูป เรียกว่าเป็นรากฟันเอาง่ายๆนะดูดูรากฟันนะเหมือนมากนะเนี่ย เหมือนรากฟันนะครับ เนี่ยพิมพ์โบราณนะนะยุคต้นก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับยุคต้นนะ ที่สำคัญในคลาสสิกด้วยก็คือ พระยุคต้นนี่เราจะเห็นฐานข้างล่างนะท่านจะเส้นหนึ่งหรือสองเส้นแซมขึ้นมาเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ฐานต้องมั่นคงฐานต้อง หนักแน่นนะเนี่ย ทำไมรัฐมนตรีท่านนี้ก็แปลกนะมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านก่อนที่จะฟอร์มรัฐบาลนะนะ ท่านขับรถเองนะแล้วท่านก็ถ่ายสมเด็จวัดระฆังในโชว์ออกนอกเสื้อให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวพ่อมหารีบดูเลยนะ ดูที่เวลาผู้สื่อข่าวไปยืนสัมภาษณ์ท่านเนี่ยพ่อมหามองที่พระไม่ใช่มองที่ ที่ที่อื่นนะไม่ได้มองหน้าท่านหรือว่ามองมองรีบมองพระก่อนนะเห็นแวบหนึ่งพ่อมหาเลยว่านี่ฐานแซม นะ นั่นแหละท่านจึงเป็นรัฐมนตรีทุกทุกสมัยทุกยุคนะ ยุคก่อนก็เป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีว่าการ ดูแลคุณหมอทั่วประเทศด้วย แต่ตอนนี้ท่านก็เป็นรองนายกท่านก็เป็นรัฐมนตรีที่ดูแลกำนันทั่วประเทศด้วย นี่ใบให้ดูชัดเจนแล้วนะ ทำไมท่านจึง เป็นใหญ่เป็นโตมั่งมีสีสุขเจริญด้วยลาภยศ ไม่ขาดนะเพราะว่าแซมอยู่เสมอ ท่านนี้ท่านถือเคล็ดนะ ท่านนำสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมขึ้นขึ้นปกเลยนะ ท่านจึง มีตำแหน่งใหญ่โตตลอดนะ เพื่อนๆดูสิครับ ดูด้านข้างก็เห็นไหมครับด้านข้างก็ ปีออกเห็นไหม ให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนะครับ ให้ดูใกล้ๆเนี่ย เห็นไหมครับเม็ดแดง ดูร่องรอยการปริการแตก สวยงาม เห็นไหมเพื่อนๆดูดูขอบข้างเขานะครับ อันนี้คือเม็ดแดงนะเพื่อนๆนี่เม็ดแดงนะครับ นี่คือเม็ดแดง นี่คือเม็ดแดงเห็นไหมครับต้องสี แดงเข้มไงนี่บ่อน้ำตานะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย ดินหลักเมืองนะเนี่ยดินหลักเมืองเนี่ย สีฟ้าเนี่ยดินหลักเมืองนะครับ เนี่ยเม็ดเหล็กไหลไพดำ ให้เพื่อนๆได้ดู ด้านหน้ากันแบบใกล้ๆนะครับเนี่ยเราจะเห็นลักษณะสีชมพูเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยสีชมพูละเลื่อละเลื่อเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยความงามนี่คือเม็ดหยกนะเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ดินหลักเมืองก็มีเนี่ยคือเม็ดหยก เนี่ยสีชมพูละเลื่อละเลื่อนะไม่ไม่ได้ชมพูทั่วองค์นะแต่ว่าชมพูเป็นบางจุดนะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับ เนี่ย สวยงามมากนะครับองค์เนี้ย นี่ก็เหล็กไหลไผ่ดำ ถ้าเศรษฐีคหบดีผู้มั่งมีทั้งหลายดูคลิปนี้ดูท่านอยากจะมีฐานแซม ไว้ ค้ำจุน ดำรงรักษา ฐานของท่านให้มั่นคง ไม่หลุดไม่แตกไม่ชำรุดได้ง่ายเนี่ย ห้าสิบล้านเนี่ยไม่ไม่เยอะสำหรับท่านนะครับ ไม่เยอะ แล้วองค์นี้นะถ้าใส่กรอบทองนะ กรอบทองฝังเพชรนะ โอ้โห งดงาม งดงามเลยทีเดียว สวยงามนะครับองค์นี้ เราก็จะเห็น เม็ดแดงด้วยนะครับนี่เม็ดแดงพระซุ้มกอกำแพงนะครับนี่ ขอให้เพื่อนสมาชิก ทุกท่าน โชคดีนะครับ สวัสดีครับ